สวัสดีครับผมนัทจาก Channel นัทกันพาสำหรับวันนี้ผมก็อยากจะมาเอาใจเพื่อนๆฝั่ง neo zeon ฝั่งที่เป็นแฟนคลับของ สีแดงแรงฤทธิ์สีแดงแรงสองเท่ากันว่าเฮ้ยฝั่งของ neo zeon เนี่ยเขามีหุ่นอะไรเท่ๆกันบ้างไม่จำเป็นต้องเป็นซาซาบิชินนันจู ที่เราได้ยินหรือคุ้นๆหูกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหุ่นลูกกระจอกตัวอื่นที่ สวยและก็เท่มีเอกลักษณ์ไม่น้อยไปกว่าซาซาบิหรือชินนันจูเหมือนกันทีเนี้ยกันพลาของฝั่ง neo zeon ที่ผมจะมารีวิวครั้งแรกกับเพื่อนๆได้ดูกันก็จะเป็นเจ้ากันพลาตัวนี้ นี่เลยมาสเกต1:100 Marasai ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่า Marasai หรือเปล่านะครับเพราะเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ทราบชื่อเป๊ะๆพูดชื่อถูกๆเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับเจ้า Marasai เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในภาคของ zeta gundam นะครับเพราะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูภาคเซต้าเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นหุ่นลูกกระจอกตัวนี้เนี่ย ประกอบออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงจุดขยับมันดีไหมเดี๋ยวเราก็ไปตามกันดูได้เลยในคลิปนี้ส่วน box art ด้านหน้ากล่องเนี่ยนะครับก็จะเป็น Marasai 2ตัวเนาะด้วยความที่มันเป็นลูกกระจอกกันนะครับอยู่ด้วยกันมันกว่าก็จะดูเท่แล้วก็มีพลังมากขึ้นนะครับถ้าอยู่กันเยอะๆโอเคทีนี้มาดูด้านข้างกล่องนะครับ ด้านข้างกล่องแม้ว่าจะเป็นลูกกระจอกนะครับมันก็สามารถที่จะใส่เจ้าไฟ LED ได้แล้วก็เอา part เสริมของหุ่นตัวอื่นเนี่ยมาใส่ได้ซึ่ง part เสริมที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น ballute system จากเจ้าตัวชิกินะครับอย่างแรกเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคู่มือเขามีอะไรมาบอกเราบ้างนะครับอย่างแรกก็คือเนี่ยบอกเลยว่ารหัสของตัวหุ่นก็เป็น RMS-108 ชื่อ Marasai นะครับก็เป็น Mass Produce เพราะว่ามันเป็นหุ่นลูกกระจอกก็คือผลิตเยอะ นะครับ มาดูจำนวนแผงกันดีกว่าว่าหุ่นตัวนี้มีกี่แผงมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มีทั้งหมด15แผงนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นภาพ Capture Documentary Photograph ก็จะเป็นฉากการต่อสู้ในส่วนที่เป็น The Dark Side of the Moon กับ The Wind of Jaburo นะครับตัวอื่นที่เป็นของภาคเดียวกันเนี่ยก็จะมี Rick Diaz นะครับ2สีเลยนะครับแล้วก็มี Nemo นะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะน่าชื่อ Nemo นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากจะหาหุ่นที่อยู่ในภาคนี้มาต่อเพิ่มนอกจากไอตัว Marasai ที่ว่านี้ก็ได้นะครับจริงๆหุ่นพระเอกก็คือจะเป็นเจ้า zeta gundam นะครับ โอเค อันนี้เขาก็บอกอีกทีนึงว่าเนี่ย เราสามารถเอาไฟ LED มาติดได้นะครับก็จะเอาถอดหัวออกมาแล้วก็ใส่ไฟ LED เข้าไปในอยู่ในลำตัวได้เลย แล้วก็ ตัว part ที่บอกว่าติดเข้ากับ Action Base นะครับที่ทำให้มันจัดท่าประหลาดๆได้นะครับก็เพิ่มความเท่ให้มันไปแล้วกันประมาณเท่านี้นะสำหรับคู่มือทีนี้ไปดูแผงกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยมาดูก่อน decal มี decal ขูดกับ decal ที่เป็นลอกแปะตามปกตินะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ของ Beam Saber เนาะ อันนี้แผง A แผง A เนี่ยก็จะเป็นช่วงของโล่นะครับส่วนใหญ่เป็นโล่เนาะ แผงถัดมาแผง C แผง C นะครับ แผง C ก็จะเป็นช่วงของเท้านะครับ เท้าฝาปิดช่วงเท้าโอเคก็แผง C ให้มา2แผง แล้วก็มีแผง D 2แผงก็จะเป็นท่อพลังงานนะครับโอเคหน้าตาแบบนี้ แผงถัดไป แผง B นะครับแผง B ที่เห็นส่วนใหญ่น่าเป็นช่วงลำตัวนะครับก็จะเป็นช่วงลำตัวด้านข้างซ้ายขวาเนาะแล้วก็ช่วงลำตัวด้านหลัง มีช่วงหัวไหล่แล้วก็ ฝากระโปรงด้านหน้าด้านหลังช่วงเอวนะครับ อันข้างหลังจะเป็นแผง G ก็น่าจะเป็นแผงอาวุธที่เป็น beam rifle นะครับ โอเคแผงถัดไปกันเลย อันนี้เป็นแผง F นะครับแผง F ให้มา2แผง ก็น่าจะเป็นช่วงของเท้าด้วยนะครับ โอเคถัดมาแผง E นะครับแผง E ก็น่าจะเป็นช่วงของขา นะครับที่เห็นก็ให้มา1แผง ที่เหลือก็จะเป็นโครงในแล้วนะครับ โครงในอันแรกก็เป็นแผง I นะครับแผง I ก็จะเป็นช่วงของขา นะครับหัวไหล่โครงในนะครับ part มือ แล้วก็เป็นชิ้นที่ติดกับ Action Base แล้วก็แผง H นะครับแผง H ก็จะเป็นโครงในของฝากระโปรงหน้าหลัง แล้วก็ช่วงแกนกลางของ ตัวเอวนะครับแล้วก็มี part ที่เป็นของโครงในที่เป็นช่วงลำตัวด้วยนะครับ ไปที่แผงสุดท้าย นะครับแผง J แผง J ก็จะเป็นข้อเท้าช่วงฝ่าเท้านะครับ เนี่ยอันนี้เป็นข้อเท้าอันนี้เป็นฝ่าเท้า นะครับก็เหมือนกัน2แผงเนาะแผง J ให้มา2แผงเพราะฉะนั้นกันพลาตัวนี้จะประกอบออกมามันจุดขยับมันโอเคไหมแม้ว่าจะเป็นกันพลาตั้งแต่ปี 2012 ทีนี้ก็มาดูกันดีกว่าว่า Marasai ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาหน้าตาแบบไหนมาที่อย่างแรกก่อนให้ดูตัวหุ่นอันนี้เป็นหุ่นที่ผมทำการตัดเส้นนะครับพ่น clear แล้วก็ติด decal เรียบร้อยแล้วนะครับพอผมพ่น clear เนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยว่าสีหุ่นเลยนะครับชัดขึ้นดูสว่างขึ้นแล้วก็ลายเส้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็เพิ่มความดุดันเพิ่มความเท่ให้กับเพิ่มขึ้นนะครับโอเคให้ดูอันนี้คือด้านหน้าตัวหุ่นจะชัดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นด้านข้างเนาะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านหลัง โอเคทีนี้ชิ้นส่วนอื่นๆที่เขาให้มามีอะไรอีกบ้างนะครับอย่างแรกเลยให้ดู backpack กันก่อนละกัน backpack ก็จะหน้าตาแบบนี้มีด้านหน้า ด้านล่างก็จะเป็น booster นะครับแล้วก็ด้านข้าง ตรงข้างหลังตรงนี้มันจะเป็นท่อพลังงาน สำหรับเจ้า backpack นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยมันสามารถเปิดออกมาได้นะครับจะมีชิ้นส่วนที่เป็นฝาเนี้ย2ชิ้นที่เราสามารถเปิดขึ้นมาได้เพราะถ้าเราเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นช่องไว้ให้เราต่อเข้ากับตัว part ที่ติดเข้ากับตัว Action Base ที่ทำให้เราจัดท่ากันพลาตัวนี้ได้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูโอเคเวลาเปิดผมแนะนำว่าหาอะไรแหลมๆสักอันนึงนะครับแทงเข้าไป ตรงรูตรงนี้นะครับที่อยู่ตรง backpack เนี่ยก็แทงเข้าไปตรงนี้แล้วก็สะกิดมันขึ้นมานิดนึงก็จะได้แล้ว ก็จะเปิดออกมาเป็นแบบนี้มันก็จะมี2รูนะครับ ขออนุญาตเปิด นะครับ ปุ๊บ โอเคเปิดได้แล้วก็จะมี2รูแบบนี้ซึ่งรูที่ว่านี้นะครับมันเอาไว้เสียบ ไอ้เจ้าแท่งอันเนี้ยนะครับเสียบ2แท่งนี้เข้าไปแล้วตรงปลายเนี้ยก็จะไปติดเข้ากับตัว Action Base ได้นะครับอันนี้สำหรับ Backpack ทีนี้มาดูโล่นะครับโล่จริงๆก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของ Marasai ซึ่งโล่เองเนี่ยมันสามารถที่จะพับแบบนี้ได้เลย นะครับแต่ปกติแล้วหุ่นเองในตามการ์ตูนนะครับเขาจะงออยู่ประมาณแบบอย่างนี้ แล้วก็ด้านหลังของตัวโล่นะครับเราสามารถที่จะเอาตัว part ที่เป็น beam saber นะครับมาติดได้ เดี๋ยวให้ดูเลยว่าติดเข้าไปติดยังไงก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้าไปในร่อง นะครับเป็นแบบนี้ เขาเสียบเข้าไปปุ๊บก็กดแค่นี้ก็จะลงล็อกแล้ว เพราะนั้นเนี่ยมาดูกันที่ part อาวุธต่อมา part อาวุธที่ว่ามันก็คือ beam saber นะครับ beam saber เนี่ยจริงๆแล้วเขาให้มา1คู่นะครับอันนี้ด้ามอันนึงตะกี้ที่ผมติดไปที่โล่ส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมติดเข้ากับมือจับไปแล้ว นะครับเรียบร้อย โอเคอย่างสุดท้ายจะเป็นอาวุธนะครับก็จะเป็นตัว Beam Rifle ตัวนี้นะครับซึ่ง Beam Rifle เนี่ยก็ให้มา1กระบอกอันนี้ผมติดเข้ากับมือที่เป็นทรงง้างไกปืนไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นมือจับซึ่งเราสามารถดันไปข้างหน้าดันมาข้างหลังได้นะครับให้ดูอีกข้างหนึ่ง เป็นแบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวจะมาลอง มาดูจุดขยับกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง จุดขยับอย่างแรกนะครับที่จะให้ดูก็คือส่วนของหัวนะครับหัวเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของมัน1คือมีเขา2คือมีกระดองขออนุญาตเรียกว่าเป็นกระดองแล้วกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าหัวมันใหญ่นะครับถ้าเราลองหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยมันก็จะติด part อย่างแรกเลยก็คือติดหัวไหล่ มันก็เลยจะหมุนได้แค่เล็กน้อยแค่นั้นนะครับส่วนการก้มหรือเงยเนี่ยก้มก็ด้วยความที่ว่าหัวตรงนี้นะครับตรงปากมันแทบจะติดกับส่วนอกอยู่แล้วเพราะนั้นการที่มันจะก้มเนี่ย มันทำได้ยากนะครับยกเว้นเงย เงยอย่างพอได้บ้างแต่ว่าได้นิดหน่อยโอเค ทีนี้ ส่วนของช่วงแขนนะครับแขนเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนได้ รอบตามปกติช่วงต้นแขนก็หมุนได้นะครับแบบนี้เลย ส่วนของมือข้อศอกตรงนี้นะครับก็งอได้ ก็แบบนี้ ก็งอได้เต็มที่นะครับส่วนของช่วงแขนเอวนะครับ เอวเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ติดไอตัว ท่อพลังงานนะครับท่อพลังงานกับชิ้นด้านหน้าตรงหน้าอกตรงนี้มันก็ทำให้มันสามารถหมุนได้รอบแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันติดมันก็เลยหมุนได้แค่นี้นะครับมันก็อาจจะเป็นข้อจำกัดในการจัดท่านะครับส่วนการเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยก็เอียงได้ประมาณนี้ งุ้มแบงหลังก็ได้นิดเดียวจริงๆไม่ได้เยอะนะครับโอเคส่วนของฝากระโปรงนะครับก็เปิดได้ ปุ๊บโป๊นิดนึง นะครับ เปิดมาอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ฝากระโปรง ด้านหลังนะครับก็เปิดได้ประมาณนี้ก็กระพือไปกระพือมา โอเค ส่วนด้านข้างนะครับ อันนี้จะเปิดได้จะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ ลืมพูดนิดนึงตรงส่วนแขนนะครับแขนมันจะไม่สามารถแบบยกอย่างนี้ได้นะครับยกเพื่อจะให้กางขึ้นมาแบบตีขึ้นมาเป็น90องศานะครับตีไม่ได้เพราะว่ามันติดดีไซน์ช่วงหัวไหล่ตรงนี้นะครับมันทำให้ไม่สามารถยกได้โอเคทีนี้มาดูช่วงขากันบ้างนะครับขาเนี่ยอย่างแรกเลยหมุนได้นะครับหมุนได้รอบ แล้วก็เตะมาข้างหน้าด้วยความที่ว่าฝากระโปรงตะเกียคือมันเปิดได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ90องศาเนี่ยมันก็เตะมาข้างหน้าแบบนี้ได้เตะไปข้างหลังได้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ อันถัดมาเนี่ยการงอนะครับของช่วง หัวเข่านะครับ ก็งอได้ นะครับโอเค ทีนี้ดูช่วงเท้านะครับเท้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่ามันติด part ฝาประกบด้านข้างซ้ายขวานะครับการที่มันจะแบบพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยมันก็จะได้แค่นี้ไม่เยอะนะครับส่วนการงอขึ้นหรืองอลงเนี่ยมันก็ได้นิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ตรง ข้อเท้านะครับตรงนี้มันสามารถที่จะเปิดออกมาอย่างนี้ได้ เปิด ปิดเปิดปิดเปิดปิดแบบนี้ นะครับแล้วก็ตรง booster ตรงนี้มันก็ปรับเล็กๆน้อยๆได้นะครับไม่เยอะมากโอเค ทีนี้เดี๋ยวมาลองใส่ชิ้นส่วนกันครบๆดีกว่าว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับมันจะเท่ไหมโอเค อย่างแรกเดี๋ยวติด backpack เข้าไปก่อนนะครับตรง backpack เนี่ยด้านหลังก็จะมีรูให้แล้วก็จะมีเดือยอันนี้มาให้นะครับเราก็แค่เสียบเข้าไป ปุ๊บตรงๆเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เพิ่มความเท่เข้าไปอีกนิดนึงละ โอเค ทีนี้เรามาติด โล่อันนี้กันนะครับตรงนี้นะครับเดือยตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะยกขึ้น แล้วก็ยกลงได้ แบบนี้นะครับ เราก็แค่เอารูอันนี้นะครับเสียบเข้าไป นะครับ ตอนเสียบก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน ยกขึ้นยกลงได้ก็พยายามแบบจับแน่นๆแล้วกดเข้าไปดีๆนะครับมันก็จะติด เป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับโทหุ่น เราอาจจะงอให้มันสักนิดนึงเพิ่มความเท่ให้มันหน่อยนะครับให้ตรงกับตาม การ์ตูนโอเคทีนี้ผมมาติดมือสองข้างนะที่จับอาวุธไว้นะครับโอเค ปุ๊บ ติดมือเข้าไป นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ก็จะติดเข้าไปด้วย ปั๊บ ออกมา หน้าตาเจ้า Marasai ที่ติดอาวุธทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ ผมว่ามันก็เท่ไม่น้อยนะครับแม้ว่าจะเป็นลูกกระจอกเองเนี่ยมันก็ มีความเท่มีเสน่ห์ในตัวมันเองนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับตัว Marasai เนี่ยมันสามารถที่จะ ใส่ไฟ LED เพิ่มได้นะครับวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพียงแค่ว่าเราเปิดส่วนหัวตรงนี้ออกมานะครับแบบนี้ ตรงเนี้ยรูตรงนี้มันก็จะเป็นแกนรูตรงกลางอยู่นะครับเราก็ใส่ไฟ LED เข้าไปแล้วก็เปิดไว้ได้ โอเค อันนี้ผมขอติดเข้าไปก่อน backpack หลุดไปแล้วนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าไอ้ backpack ที่ว่านี้มันหลุดง่าย นะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ซีเรียสก็เอากาวไปก็ได้นะครับ คือแบบเนี่ย สะกิดนิดนึงก็หลุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ไปสะกิดอะไรมันเนี่ยมันก็พอได้อยู่แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็แนะนำว่ากาวไป ก็ได้นะครับโอเคอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าเจ้า Marasai เนี่ยมันสามารถต่อเข้ากับ Ballute System ได้เพื่อนๆคนไหนที่นึกหน้าตาของ Ballute System ในการ์ตูนไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ไว้ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างทีนี้เนี่ยเราก็จะมาลองประกอบ Ballute System เข้ากับเจ้า Marasai กันว่าจะสำเร็จไหมอันนี้เพื่อให้มันประกอบง่ายผมก็เลยถอดแขนสองข้างออกไปก่อนนะครับอย่างแรกขออธิบายเจ้าตัว Ballute System ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือมันจะมี backpack ของตัว Ballute นะครับซึ่งภายในมันจะบรรจุเหมือนเป็นร่มชูชีพตรงนี้ฝาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น4ฝาเพื่อปิดร่มชูชีพข้างในเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่าแกะออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ปุ๊บโอเคเนี่ยมันก็จะเป็นพาสีขาวๆที่ลักษณะเหมือนตีว่ามันเหมือนร่มชูชีพนะครับเก็บอยู่ข้างใน ขอปิดกลับเข้าไปก่อน มันก็จะเป็นฝาปิดประกบตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ชิ้นที่2นะครับชิ้นที่2เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็น booster ที่อยู่ตรงช่วงขานะครับเขาก็ให้เรามา2ชิ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้ดูด้านข้างนะครับอันนี้คือด้านข้างใกล้ๆ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังนะครับหน้าตาแบบนี้ ชิ้นอันสุดท้ายไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรขอเรียกมันว่าเป้แล้วกันเป้สะพายหน้านะครับอีเป้สะพายหน้าเนี่ยมันก็ จะมี booster อยู่ด้านล่าง2ตัวแล้วก็มีท่อพลังงานนะครับที่ติดอยู่กับตัวเป้ตัวนี้ตรงปลายเป้นะครับมันก็จะเป็นตัวขอเกี่ยวซึ่งไอ้ขอเกี่ยวที่ว่านี้มันเอาไว้เสียบเข้ากับรูด้านข้างของเจ้าตัวบอลลูนตรงนี้นะครับเกี่ยวเพื่อให้มันติดกันโอเคทีนี้เราก็ไปประกอบกันดีกว่าอย่างแรกเป็นเริ่มมาที่ขาก่อนขาเนี่ยจริงๆเขาจะให้ part ชิ้นนี้มาเองนะครับก็ ง่ายๆเลย ตรงด้านข้างของขานะครับจะมีรูเล็กๆอันนี้อยู่ก็ให้เราเอา part ตะเกียเสียบเข้าไปนะครับให้มันยึดติด ปุ๊บ มันก็จะออกมาแบบนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตัว part ที่ว่านะครับมันจะแนบไปตามระนาบของขาแล้วเราก็เอา ตัว booster ตรงช่วงขานะครับเสียบเข้าไป ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย มันก็ดูเท่เข้าไปอีกนะครับขอดูหน่อยว่ามันจะหลุดง่ายไหม ก็พอได้อยู่นะครับ ก็พอได้อยู่ก็พออยู่ได้อยู่นะครับ อันนี้ติดให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง อันถัดมานะครับตัวงานใหญ่ของเราและที่จะประกอบนะครับ เจ้าตัว ballute system ตัวนี้นะครับ backpack เนี่ยมันต้องเสียบเข้ากับ backpack ของ Marasai เดิมนะครับ อันนี้ ballute อันนี้ Marasai นะครับ backpack Marasai วิธีการก็คือว่าเขาจะมี part หน้าตาแบบนี้เอามาให้เราเสียบมันเข้าไปที่ตัว ballute นะครับซึ่ง ballute ข้างหลังเนี่ยมันจะมีรูแบบนี้อยู่เราก็เสียบมันเข้าไป สองข้าง แบบนี้ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ รูสองรูตรงนี้เสียบมันเข้าไปโอเค อันนี้คือที่เสียบแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ ที่การถัดมาก็คือว่าเราต้องเอา backpack อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเสียบเข้าไปที่ด้านหลังของ Marasai นะครับ เหมือนเดิม ก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บ Marasai เราก็ ใหญ่ อลังการสังเกตผมว่า backpack มันหนักนะครับมันก็จะดูง่อนแง่นหน่อยแบบก็ร่วง แน่นอนเพราะว่ามันหนัก พอสมควรเลยอันถัดมานะครับ เราต้องเอาเจ้าเป้สะพายหน้าที่ผมบอกเนี่ยนะครับติดเข้าไป วิธีการก็คือว่าตรงนี้นะครับมันจะมีรอยบากตรงนี้อยู่เล็กๆไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมกล้องมันน่าจะพยายามซูมหน่อย เราก็เอารอยบากเนี้ยพยายามยึดกับช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็ไอ้ตรงด้านข้างเนี่ยครับของปลายท่อพลังงานเนี่ยเอาไปเกี่ยวกับด้านหลังของ backpack พยายามให้มันตำแหน่งมันอยู่ด้านบนนะครับโอเค หน้าตาจากมองจากด้านหน้านะครับ แล้วก็มองจากด้านข้างเข้าไป มันก็ดูอลังการงานสร้างดี เท่ดี แต่ว่าบอกเลยว่าหนักกลายเป็นข้าวต้มมัดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าถ้าตอนที่จัดท่า Action Pose เนี่ย แล้วบวกกับ Backpack บวกกับ Ballute System ไปแล้วนะครับ มันจะออกมาหน้าตาแบบไหน ทีนี้ก็มาให้คะแนนเจ้า Marasai ดีกว่าว่าผมจะให้มันกี่คะแนนนะครับ ก็ให้คะแนนไปเลยแล้วกัน 4 คะแนนจาก 5 คะแนน ที่ต้องหัก 1 คะแนนเนี่ยจำเป็นต้องหักจริงๆ แม้ว่าหุ่นมันจะดูเท่ดูเอกลักษณ์เป็นตัวของมันเองนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดบางอย่าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นจุดขยับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเอว ช่วงหัว ช่วงหัวไหล่ที่มันไม่สามารถที่จะหมุนได้อิสระว่ามันติดในเรื่องของดีไซน์ของหุ่นทำให้เราจัดท่า action pose บางอย่างไม่ได้นะครับ อย่างที่2เลยเนี่ยด้วยความที่มันเป็นลูกกระจอกเนาะ มันก็เลยมีอาวุธมาให้อยู่แค่ 2 อย่างก็คือตัว Beam Saber กับ Beam Rifle แค่นั้นเลย กับอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือ backpack ของ Marasai ที่ถ้าเราออกแรงสะกิดมันสักนิดนึงนะครับ มันก็พร้อมที่จะกระเด็นหลุดออกมา แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น backpack เนาะ เราคงไม่ได้ไปขยับมันมาก ก็เพื่อนคนไหนไม่ซีเรียสก็ติดกาวมันไปได้เลยนะครับแม้ว่ามันจะมีข้อเสีย แต่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มความเท่ด้วยการหา part ballute system นะครับ มาติดให้กับตัวหุ่น เพราะว่าผมรับประกันเลยพอติดปุ๊บหุ่นมันจะดูแบบเท่ ดูมีอะไรเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่า part เนี่ยมันมีทั้งตัว booster ที่ติดเข้ากับช่วงขาทั้งสองข้างนะครับ มี backpack ของ ballute system ที่ติดเข้ากับ backpack เดิมเนี่ยซึ่งมีขนาดใหญ่มาก พอติดเข้าไปปุ๊บบวกกับเป้สะพายหน้า ขอเรียกว่าเป้สะพายหน้าละกันนะครับ หุ่นมันดูมีอะไรเหมือนเป็น full armor ขึ้นมาทันทีเลย เป็นลูกกระจอกที่ดูแบบเฮ้ยไม่ขี้เหร่นะ เพราะนั้นเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะหาลูกกระจอกเท่ๆสักตัวหนึ่งพร้อม part เสริมที่ไปติดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็อยากจะแนะนำเจ้า Marasai ตัวนี้เลย ส่วนสนนราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณ 1,300 บาท แล้วก็ part เสริมอันนี้ผมหามาก็ราคาอาจจะเป็นราคาซ่าก็เลยไม่แพงมาก หรือถ้าเพื่อนคนไหนที่มีเจ้ามาสเกะชิกิก็เอามาติดเพิ่มเติมได้นะครับ ก่อนจากไปนะครับก็มาบอกเล่ามาแชร์กันหน่อยว่ามีหุ่นลูกกระจอกตัวไหนที่เพื่อนๆชอบกัน ที่มันดูเท่มันดูสวยตามความชอบของเพื่อนก็มาแชร์กันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจนายกันพากดติดตามช่องนายกันพากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับการรีวิวกันพลาตัวต่อไป ส่วนกันพลาตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน จะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามและเดี๋ยวมาเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ